ฉันรักเธอเสมอ ฉันรักเธอเสมอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เอยังอยู่ที่ประเทศ indonesia เกาะ Bali นะคะ และวันนี้จะชวนคุณผู้ชมไปเที่ยวถึงสองที่ด้วยกันเลยล่ะค่ะ สถานที่แรกนะคะ จะพาคุณผู้ชมไปชมสถาปัตยกรรมที่สวยงามของชาว Bali ที่เมืองอูบุด ถ้าพูดถึงเมืองอูบุดนะคะ เป็นเมืองเล็กๆที่น่ารัก เป็นเมืองศูนย์กลางแห่งศิลปะและวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมของ Bali ไม่ไกลจาก Monkey Forest Road นะคะ ซึ่งเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่มีชื่อเสียง เป็นที่ตั้งของปุรีซาเรนอากุง หรือพระราชวังแห่งอูบุด และนี่ก็คือสถานที่แรกที่เอจะพาคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ พระราชวังปุรีซาเรนอากุง สถานที่นี้นะคะ เคยเป็นพระราชวังหลวงของกษัตริย์แห่งอูบุด ภายในบริเวณพระราชวังแห่งนี้นะคะ ประกอบไปด้วยลานชั้นนอก ซึ่งปกติจะใช้เป็นลานจัดแสดงนาฏศิลป์ Bali ให้กับนักท่องเที่ยวได้ชม และลานชั้นในนะคะ สถาปัตยกรรมเป็นไปตามแบบวัฒนธรรม Bali เก่าแก่ ระหว่างลานชั้นนอกและชั้นในนะคะ คั่นด้วยกำแพง มีประตูที่ประดับลวดลายที่สวยงามปิดทองเหลืองอร่าม เหนือกรอบประตูนะคะ มีรูปพระพักตร์ของโบมา อสูรผู้ขับไล่วิญญาณร้ายสถิตอยู่ สถาปัตยกรรมที่วิจิตรบรรจงและดูสวยงาม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ indonesia นะคะ ตัดกับแสงแดดอ่อนๆในยามเช้า ยิ่งเพิ่มมนต์เสน่ห์ของพระราชวังหลวงแห่งนี้ให้สวยงามขึ้นอีกทวีคูณเลยล่ะค่ะ พอออกจากปุรีซาเรนอากุงนะคะ ข้ามถนนมาแล้วก็เดินมาอีกนิดนึง ก็จะพบกับวัดทามัน ศราวตี ซึ่งเป็นวัดหลวงแห่งอูบุดค่ะ วัดทามัน ศราวตีนะคะ เป็นวัดที่สร้างขึ้นเพื่อสดุดีเทพเจ้าสราวตี เทพเจ้าแห่งศิลปะ จากทางเข้านะคะ จะมีทางเดินตรงกลาง ซึ่งขนาบด้วยสระบัวขนาดใหญ่ทั้งสองข้างเลย พอเดินไปสุดทางเดินนะคะ จะมีรูปปั้นสไตล์ Bali และด้านหลังนะคะ จะเป็นลานยกชั้น ซึ่งมีการแสดงเวทีนาฏศิลป์ในยามค่ำคืนด้วยค่ะ วัดทามัน ศราวตีแห่งนี้นะคะ อาจเรียกให้ง่ายต่อชาวตะวันตกว่า Lotus Temple หรือว่าวัดดอกบัวนั่นเองนะคะ เนื่องจากด้านหน้าของวัดมีสระบัวขนาดใหญ่สองข้างทางทางเข้านะคะ เรียงรายไปด้วยดอกบัวจำนวนมากสวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ กลางบึงนะคะ มีสะพานที่ทอดตัวยาวมุ่งสู่ประตูสูงใหญ่ของวัดแห่งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นวัดที่สวยงามงดงามมากๆของ Bali เลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยนะคะ ว่าชาว Bali เนี่ยมีสถาปัตยกรรมในการสร้างวัดและวังสวยงามมากๆ เขามีการทุ่มเททางด้านศิลปะค่อนข้างมากเลยล่ะค่ะ ในช่วงก่อนศตวรรษที่ สิบสี่ นะคะ วัดพุทธและฮินดูโบราณในชวาเนี่ยจะสร้างจากก้อนหินแกรนิตที่ทนต่อสภาพอากาศและแผ่นดินไหว แต่วัดบาหลีส่วนใหญ่นะคะ จะสร้างด้วยอิฐ ไม้ และมุงหลังคาด้วยหญ้าแฝก ซึ่งต้องเปลี่ยนใหม่ทุกๆ ยี่สิบ ปีนะคะทำให้ต้องคอยซ่อมแซมบ่อยๆ จะละเลยไม่ได้เลย เพราะว่าเขาเชื่อว่าเป็นที่ประทับของทวยเทพทั้งหลายค่ะ ในช่วงเวลาที่มีพิธีการนะคะ สถาปัตยกรรมต่างๆ วัดต่างๆนะคะ จะต้องดูดีอยู่เสมอ เพราะว่าถือว่าศาสนาเป็นจิตวิญญาณของชาวบาหลีเลยล่ะค่ะ และในวันนี้นะคะ เอพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมพระราชวังปุรีซาเรนอากุง แล้วก็วัดทามัน ศราวตีแห่งประเทศ indonesia หวังว่าคุณผู้ชมคงจะชื่นชอบนะคะ